ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พี่อ้วนครับช่างอ้วนช่างใหญ่ของเราประจำรถประจำบ้านประจำกรุงเทพนะครับจะเป็นแดมแผ่นนะครับ แผ่นวันนี้คมมากพี่เขาโดนบาดเรียบร้อยแล้ว วันนี้3แผ่นเลยนะครับอย่างหนาหนาที่สุดผมใช้คำว่าหนาเท่าที่ผมจะหาได้แล้ว นะครับแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลที่สุดเป็นตัวพรีเมียมตัวท็อปเลยนะครับตรงนี้3แผ่นนะครับ ดำข้างนอกนี่คือข้างนอกเฮ้ยตรงนี้นี่ แน่นปักเลยนะครับ3แผ่นนี้แล้วก็ตรงนี้จะใส่บอส2ตัวนะครับใส่บอสก็คือตัวนี้กับตัวนู้นนี่เห็นไหมวันนี้ รื้อมาวันนี้อยู่ทั้งวันเนี่ยเคาะ เงียบสนิทขอบอก แผ่นหน้า3ประตู2แผ่นก็2ประตูก็6แผ่นแล้วข้างหลังอีกวันนี้เราสั่งมาก็พอสมควรนะ ก็ราคาหลายๆอยู่นะก็พี่อ้วนคนทำนะครับเงียบสนิทแน่นอน นะครับก็คลิปตัดคลิปแล้วกันนะคนนี้คลิปดำแต่ว่าวิธีทำก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเพราะว่าพี่เขาทำแล้วผมติดงานภาระข้างบนอยู่ด้วย นะครับก็ประมาณนี้แต่ว่าให้ดูประตูประมาณเนี้ยดู แข็งแรงเนาะแล้วก็ ตัวนี้ใส่หูช้างเนาะเดี๋ยวใส่หูช้างด้วยนะ3นิ้ว B&O นะครับสวยเพราะอย่างดี เดี๋ยวเรามาทดลองกันนี่ standard รถนะครับเพราะว่าจะไม่ได้ใส่ตัวของแอมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหมดประกันครับแค่นี้ก็เยอะพอแล้ว เห็นไหมเนี่ย นี่ Bose นะครับ Bose แท้นะครับตัวนี้ ทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวพี่เขาการยำเดี๋ยวผมให้ดูไปดูตัวปกติ นี่คือตัวปกติของเขา นี่ลำโพงเขาเป็นอะไรนี่ สภาพเดิมๆคือมาเป็นแบบนี้นะนี่ ลำโพงเขาก็ลำโพงแบบนี้แหละครับผมบอกก็ลำโพงคือธรรมดา พอใช้ได้นะ เราก็จะเปลี่ยนออกหมดเลยนะครับ ก็ตรงนี้เปลี่ยนออกแล้วตรงนี้หูช้างก็อยู่ข้างบนนี่คือสภาพเดิมๆจะเป็นแบบนี้ อันนั้นคือสภาพเดี๋ยวเราเคาะเสียงดูผมเคาะเสียงฟังนะ เห็นไหม ต่างกันลิบลับ ไม่มีเคาะนะครับเคาะด้วยกันนะน้ำหนักมือพอๆกันนะ เห็นไหมเดี๋ยวเราไปเคาะด้านนู้นกันพาไปดูด้านนู้นกัน นี่ข้อดีของการดำเอานะ นี่ เดี๋ยวเราเคาะด้านนี้กัน มือเหมือนกัน เห็นไหม เงียบไปเลยอ่ะน้ำหนักพอๆกันนะผมเคาะแรงนะ เนี่ยไหมเงียบสนิทเลยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยว คันนี้จะเงียบมากนะครับ ก็เหลือแต่หลังคายังไม่ดำเพราะว่าแผ่นไม่พอแล้วก็พี่ไม่มีเวลาผมจะดำ หลังคาด้วย พื้นด้วยถ้ามีโอกาสแต่ว่าสักพักหนึ่งก่อน เพราะว่ากว่าคิวช่างวันนี้คิวนานมากนะครับนัดนี้ พี่เขางานเนี้ยบจริงๆผมบอกผมให้ดูตอนเสร็จดีกว่า เราทดสอบของจริงเลยนะครับก็ตัดแล้วนะครับสวัสดีครับ